ผู้ชมครับไปวิเคราะห์การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ภาคใต้กันหน่อยนะครับก็อย่างที่เราทราบกันว่าการเลือกตั้งพื้นที่ภาคใต้ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ปีนี้ หกสิบหก มีเขตเลือกตั้งทั้งสิ้น หกสิบ เขตนะครับเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยที่ตอนนั้นมีแค่ ห้าสิบ เขตนะครับแล้วเขตเลือกตั้งที่เพิ่มขึ้นมา สิบ เขตเนี่ยก็คือเป็นของพื้นที่นครศรีธรรมราช สอง เขต พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สุราษฎร์ธานี สงขลา ปัตตานี นราธิวาส เพิ่มอีกจังหวัดละ หนึ่ง เขตนะครับการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตปี หกสิบสอง ใน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้มีเพียง ห้า พรรคการเมืองเท่านั้นนะครับที่ได้สสก็คือประชาธิปัตย์ได้ไป ยี่สิบสอง คน ตอนนั้นคิดเป็น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับพลังประชารัฐ สิบสาม คนคิดเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ภูมิใจไทย แปด คนคิดเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พรรคประชาชาติ หก คนคิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ พรรครวมพลังประชาชาติไทยอีก หนึ่ง คนคิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนการเลือกตั้งปีนี้ที่เพิ่งปิดหีบกันไปเนี่ยนะครับมี หก พรรคการเมืองสามารถได้เก้าอี้สสในพื้นที่ภาคใต้นะครับ หก พรรคการเมืองที่ว่าประชาธิปัตย์เนี่ยได้ไป สิบเจ็ด คน ก็ได้ของพื้นที่ของนครศรีธรรมราช หก คนจาก สิบ เขตนะครับตรัง สอง คนจาก สี่ เขต พัทลุง สอง คนจาก สาม เขต สงขลา หก คนจาก เก้า เขต แล้วก็ปัตตานี หนึ่ง คนจาก ห้า เขตนะครับทีนี้ถ้าเกิดเทียบการเลือกตั้งปี หกสิบสอง พรรคประชาธิปัตย์ได้สสภาคใต้ ยี่สิบสอง คนโดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ยกจังหวัด หก เขตนะครับแล้วก็พังงาอีก หนึ่ง เขต แต่กลายเป็นว่าปีนี้กลับไม่ได้สสใน สอง จังหวัดนี้เลย คือเรียกได้ว่าแพ้ยกจังหวัดนะครับทั้งทั้งที่จังหวัดพังงาเองเป็นคนเอ่อเป็นบ้านเกิดของคุณจุรินทร์ด้วยซ้ำ
ค่ะ
นะครับซึ่งคุณจุรินทร์ก็รับผิดชอบโดยการลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคหลังจากที่พรรคเองเนี่ยพ่ายแพ้ในสนามเลือกตั้งเนี่ยนะครับส่วนพลังประชารัฐครับปีนี้ได้สสรวมทั้งหมด เจ็ด คนนะครับก็ได้จากพังงาหนึ่งคน จากนครศรีธรรมราชหนึ่งคน จังหวัดตรังหนึ่งคน ปัตตานีหนึ่งคน แล้วก็นราธิวาสสองคนนะครับเดิมทีการเลือกตั้งปี หกสิบสอง พลังประชารัฐได้สสภาคใต้ไป สิบสาม นะครับโดยเก้าอี้สสเดิมในจังหวัดสงขลาเคยได้มา สี่ คน กลับเหลือเพียงแค่หนึ่งส่วนภูเก็ตเคยได้ยกจังหวัดทั้งสองเขต ตอนนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยไม่ได้เลยนะครับในส่วนของพลังประชารัฐ
ค่ะ
มาดูภูมิใจในภูมิใจไทยกันหน่อยครับภูมิใจไทยเนี่ยตอกเสาเข็มได้ไป สิบสอง คนเลยนะครับก็ได้จากระนองหนึ่งจากหนึ่งเขต พังงาหนึ่งจากสองเขต กระบี่ได้ไปสามกระบี่นี่ยกจังหวัดเลยนะครับสุราษฎร์ได้มาหนึ่งนครศรีธรรมราชได้มาสองสตูลสองสตูลนี่ยกจังหวัดเช่นเดียวกันนะครับสงขลาได้มาหนึ่งแล้วก็นราธิวาสจากได้มาอีกหนึ่งนะครับภูมิใจไทยถือว่าได้สสเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเทียบกันกับปี หกสิบสอง ที่ได้ไปแค่ แปด คน โดยสสเดิมที่ยังรักษาพื้นที่เอาไว้อย่างเหนียวแน่นก็คือสตูลได้ทั้งสองเขตเลยนะครับแต่ก็เสียเก้าอี้สสในจังหวัดพัทลุงไปสองที่นั่งเช่นเดียวกันทว่ากว่าสสได้ยกจังหวัดก็มีเหมือนกันก็คือจังหวัดกระบี่นี่แหละนะครับที่ได้มาสามที่นั่ง
ค่ะ
ส่วนประชาชาติเนี่ยนะครับประชาชาติเขาก็ได้สสเจ็ดคนด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็แยกเป็นปัตตานีสามคนยะลาสามคนนราธิวาสอีกหนึ่งคนถ้าเทียบกันกับปีหกสองเนี่ยได้สสหกคนก็ถือว่าดีขึ้นนะครับเพราะว่าได้สสเพิ่มมาหนึ่งโดยเฉพาะจังหวัดปัตตานีแล้วก็ยะลาซึ่งยะลาเองสามารถกวาดสสได้ยกจังหวัดแต่นราธิวาสเองเขาก็เสียเก้าอี้สสไปหนึ่งให้กับภูมิใจไทยเช่นเดียวกันนะครับ
ขณะที่อีกหนึ่งพรรคนะคะอย่างพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะเขาได้สสใต้เนี่ยมารวมทั้งหมด สิบสี่ คนนะคะคิดเป็นค่าเฉลี่ย ยี่สิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะถ้าแยกเป็นรายจังหวัดก็คือที่จังหวัดชุมพรได้มา สาม คน สาม เขตนะคะถือว่าได้ยกจังหวัดเลยนะส่วนที่สุราษฎร์ธานีค่ะ หก คนจาก เจ็ด เขตนะคะที่นครศรีธรรมราชได้มา หนึ่ง คนจาก สิบ เขตค่ะที่จังหวัดตรังได้มา หนึ่ง คนจาก สี่ เขตจังหวัดพัทลุงได้มาหนึ่งคนจากสามเขตนะคะจังหวัดสงขลาได้มาหนึ่งคนจากเก้าเขตค่ะจังหวัดนราธิวาสได้มาหนึ่งคนจากห้าเขตนะคะแม้ว่าจะเป็นพรรคใหม่ในแบรนด์ลุงตู่แต่ก็มองว่าสามารถที่จะทำผลงานได้ดีนะคะสามารถครอบครองจำนวนสสภาคใต้ได้มากเป็นอันดับที่สองรองจากพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะที่จังหวัดชุมพรนะคะกวาดสสได้ยกจังหวัดทั้งสามเขตเลยแล้วก็ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกวาดสสได้มากถึงหกคนจากเจ็ดเขตนะคะส่วนหนึ่งเป็นเพราะสสของพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นสสที่ถูกดึงมาจากพรรคอื่นอย่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคพลังประชารัฐนะคะขณะที่พรรคก้าวไกลอะค่ะเขาได้สสใต้ทั้งหมดสามคนนะคิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นสสจากจังหวัดเดียวหมดเลยนั่นก็คือภูเก็ตนะคะที่ก้าวไกลเนี่ยได้ไปยกจังหวัดสามเขตก็ถือว่ากวาดยกจังหวัดจากเดิมที่การเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สพสสภูเก็ตเป็นของพรรคพลังประชารัฐยกจังหวัดทั้งสองเขตเลยนะคะแต่รอบนี้เนี่ยสสเขตเพิ่มขึ้นมาเป็นสามเขตปรากฏว่าก้าวไกลเขากวาดหมดเลยอะค่ะก็ถือเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่พรรคก้าวไกลหรือว่าพรรคอนาคตใหม่เดิมสามารถเจาะพื้นที่สสในเขตภาคใต้ได้ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากกระแสของพรรคบวกกับปรากฏการณ์ที่คนเริ่มที่จะเบื่อลุงและภูเก็ตเองก็เป็นเมืองเศรษฐกิจที่ต้องพึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นหลักที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเจอมรสุมนะบาดเจ็บหนักเหลือเกินจากมาตรการรับมือโควิดของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำให้เกิดกระแสเปลี่ยนค่อนข้างแรงนะคะอันนี้เนี่ยก็เลยจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้ก้าวไกลเขาสามารถแย่งชิงสสภูเก็ตมาจากพลังประชารัฐมาครองได้ทั้งหมดเลย
อืม